วันนี้จะเล่าเรื่องการกินปลาที่ตัวเองปล่อย เรื่องนี้คุณปัญญาฤกษ์อุไร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ท่านเล่าให้ฟัง ตอนนั้นท่านเป็นพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ชาวบ้านแถบนั้นเรียกท่านว่าพระครูจรัญ ตอนนั้นหลวงพ่ออายุประมาณห้าสิบปีเศษๆ วันนั้นคุณอำนวยเป็นเพื่อนกับคุณปัญญาที่เป็นอดีตผู้ว่าคือคุณอำนวยแกเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อจรัญคนหนึ่ง เป็นคนพาคุณปัญญาไปหาท่าน พอเข้าไปท่านก็บอกเออ วันนี้มาก็ดีแล้ว อยู่ถึงเย็นเลยนะ เดี๋ยวให้คนหุงหาอาหารให้ทาน เสร็จแล้วท่านก็สั่งแม่ชีหุงข้าวจัดกับข้าวเลี้ยงคณะ คุณอำนวยก็บอกว่า วันนี้นอกจากจะมากราบนมัสการหลวงพ่อแล้ว ยังพาเพื่อนอีกคนมาด้วยครับเขากำลังมีเคราะห์ อยากให้หลวงพ่อช่วยนั่งทางในดูให้หน่อยว่าเรื่องราวเป็นไงมายังไง ถึงได้ประสบเคราะห์กรรมขนาดนี้ หลวงพ่อท่านก็ถามว่าคนไหนล่ะ คุณอำนวยก็แนะนำว่าคนนี้ครับ อ๋อ คนนี้เหรอ ท่าทางดีไม่เลวนี่ แต่หน้าตาจะดูหมองคล้ำไปสักหน่อย คนเรากำลังมีเคราะห์ก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวอาตมาจะนั่งหลับตาดูว่ามันเรื่องอะไรกันพูดจบท่านก็นั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง พอลืมตาคุณอำนวยก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ พอช่วยไหวไหมครับ รายนี้อาการหนักมากนะ ความจริงดวงชะตาจะขาดอยู่แล้วตั้งแต่เดือนก่อนโน้น มีคนจะมายิงเรานะที่บ้านพักอะ แต่ยิงไม่ได้ เพราะที่นั่นมีพระภูมิเจ้าที่ท่านคอยคุ้มครองกันอยู่ ทำให้คนที่จะไปดักยิงไม่เห็นตัว ก็เลยยิงไม่ได้ความจริงเขาไปเฝ้าอยู่นอกรั้วบ้านหลายวันแล้ว แต่ไม่มีโอกาสเห็นโยมคนนี้ ก็เลยเลิกล้มความตั้งใจ มิฉะนั้นดวงชะตาขาดไปแล้ว นอกจากนี้เขายังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ห้อยคอคุ้มครองอยู่อีกองค์หนึ่ง ทำให้คนที่คิดร้ายจะทำอะไรได้ยาก แต่ในระยะนี้ก็พ้นเคราะห์พวกนี้มาแล้ว ก็คงไม่เป็นไรและ มันทำบุญทำทานมากๆหน่อย ปล่อยนกปล่อยปลามากๆก็จะดีแล้วเหตุผลที่มีเคราะห์ถึงขนาดนี้เพราะเรื่องอะไรล่ะครับหลวงพ่อ อืม มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ อาตมาก็นั่งหลับตาดูทบทวนถึงสองสามครั้ง ผลก็เหมือนเดิม อาตมาเองก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ เรื่องอะไรหรอครับหลวงพ่อ คือเรื่องมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง โยมเขารู้ตัวว่ากำลังจะมีเคราะห์กรรม ก็เลยพยายามไปซื้อลูกปลาตัวเล็กๆไปปล่อยเพื่อช่วยชีวิตลูกปลาเหล่านั้นโดยโยมเขาทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหม บอกอาตมามาตรงๆสิ ใช่ครับ ผมรู้ตัวว่าดวงไม่ดีเลยพยายามปล่อยนกปล่อยปลาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ การปล่อยก็เป็นการช่วยชีวิตสัตว์นี่ครับหลวงพ่อไม่ได้ผิดบาปอะไรนี่ครับ การปล่อยปลานอกจากจะไม่บาปแล้วยังได้บุญอีกด้วยนะ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นน่ะ มันยังยืดเยื้อต่อมาอีกนะสิ คือหลังจากที่โยมเอาปลาไปปล่อยแล้ว โยมก็จับเขามากินอีกนะ ตอนนี้แหละที่บาปหนักมากๆ เพราะตอนเราอธิษฐานเมื่อจะปล่อยลงไปจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เราปล่อยเจ้าแล้ว เราช่วยชีวิตเจ้า เจ้าจงมีชีวิตที่ยั่งยืนต่อไป เจ้าจงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด เจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในการช่วยชีวิตปลาในครั้งนี้ด้วย เสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานโยมก็ไปจับเขามากินอีก เท่ากับกลับคำอธิษฐานที่ให้ไว้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาโกรธมาก อาฆาตพยาบาท โยมถึงต้องรับเคราะห์กรรมอยู่ในขณะนี้เนี่ยแหละ อาตมาถึงบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้เลย พบเจอมาหลายต่อหลายคนไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย หลวงพ่อครับ ผมปล่อยไปเมื่อกลายปีนี้จริง แต่เมื่อปล่อยแล้วผมก็แล้วกันไม่ได้เคยไปตามจับมากินอีกนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนที่เราปล่อยไป ผมไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ แล้วเวลาปล่อยก็ปล่อยครั้งละมากๆครับ ลูกปลาดุกปลาช่อนปลาหมอครั้งหนึ่งก็เป็นร้อยๆตัว จะจำได้ยังไงว่าตัวไหนที่เราปล่อย เพราะฉะนั้นเรื่องที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คุณปัญญาก็พยายามอธิบายให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี อาตมาไม่ได้ว่าโยมตั้งใจจะจับปลาที่สะเดาะเคราะห์มากิน อาตมาหมายถึงโยมอ่ะกินปลาที่โยมปล่อยสะเดาะเคราะห์เข้าไปเลยล่ะ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่สรุปว่าโยมกินเขาเข้าไปแน่นอน โดยปราศจากข้อสงสัย โยมลองไปนึกทบทวนดูให้ดีเถอะ แล้ววันหลังค่อยมาคุยกันใหม่นะ คุณปัญญาก็ถามต่อว่า แล้วเรื่องเคราะห์กรรมที่ผมประสบอยู่ตอนนี้ล่ะครับหลวงพ่อจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้พ้นระยะเคราะห์หนักมาแล้ว ที่เหลืออยู่เป็นเพียงส่วนน้อย แล้วมันก็จะค่อยๆหมดไปราวๆประมาณเมษาพฤษภาปีหน้า ก็คงพ้นเคราะห์ไม่เป็นอะไรนะ อยู่มาวันหนึ่ง ผู้ว่าปัญญาต้องการจะให้สมชายคนขับรถไปทำธุระให้ เลยไปหาสมชายที่บ้าน ไปถึงก็ไม่เจอ เจอแต่ภรรยาของสมชาย ก็บอกว่าสมชายกำลังจับปลาลอกสระอยู่หลังจวนผู้ว่า คุณปัญญาก็เดินอ้อมไปหลังจวนผู้ว่าจนถึงสระใหญ่ สระแห่งนี้มีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ สมัยก่อนไม่มีน้ำประปา ผู้ว่าสมัยนั้นเขาก็ใช้น้ำในสระนี่แหละ ทั้งอาบทั้งกิน แต่เมื่อมีน้ำประปาแล้ว สระนี้ก็ทิ้งไว้เฉยๆ มีบัวอยู่เต็มสระ พอถึงหน้าแล้งเดือนมีนาเมษา น้ำก็จะแห้งจนมันเห็นก้นสระ สมชายก็จะถือโอกาสลอกสระและเอาปลาที่อยู่ในสระจำนวนมากๆมากินเป็นอาหาร ต้มบ้างแกงบ้างย่างบ้างตามแต่ชอบ เมื่อคุณปัญญาไปถึงสระ สมชายเห็นเข้าก็รีบตะกายขึ้นมาขอบสระ แล้วก็ชี้ให้คุณปัญญาดูปลาดุกปลาช่อน ขนาดใหญ่เท่าแขนหลายตัว ซึ่งนอนแอ้งแม้งอยู่ในถัง ปลาดุกอุยแต่ละตัว สีเหลืองท้องเหลืองน่ากินมาก ถ้าได้ย่างกินกับน้ำจิ้มนี่คงอร่อยน่าดู คิดแล้วก็น้ำลายสอด้วยความอยาก ปลาดุกอุยตัวนี้โตโตทั้งนั้นเลยนะสมชาย เมื่อปีกลายผมก็วิทย์บ่อนี้แหละครับ ตอนนั้นผมยังเอาปลาไปให้ท่านกินตั้งหลายตัวท่านคงจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นมีปลาดุกปลาช่อนปลาหมอท่านยังบอกว่าปลาดุกย่างนี่อร่อยดีครับ คุณปัญญาก็นึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว จำได้ว่าตอนที่ย้ายมาอยู่เมืองตราดใหม่ๆ ไปตลาดแล้วซื้อลูกปลาดุกปลาหมอปลาช่อน มาปล่อยในสระนี้ เพื่อสะเดาะเคราะห์ตามคำแนะนำของหมอดูซินแสที่ทำนายว่ากำลังจะมีเคราะห์ให้รีบสะเดาะเคราะห์เสีย หลังจากนั้น หกเจ็ด เดือนเห็นจะได้ ผู้บัญชาการเรือนจำก็นำนักโทษหลายคนมาขออนุญาตขุดสระ สระเนี่ยตื้นเขินมากแล้วน้ำแห้งหมด ควรจะได้เวลาขุดลอกเสียที พอถึงหน้าฝนจะได้มีน้ำเต็มสระที่ใสสะอาด ดีกว่าปล่อยให้ตื้นเขินแบบนั้น คุณปัญญาเห็นว่ามีเหตุผลดี เลยอนุญาตให้ขุดลอกสระได้ เขาก็นำนักโทษมาขุดลอกสระในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น คุณปัญญาจำได้ว่าวันนั้นมีราชการไปออกท้องที่ประชุมราษฎร กลับมาถึงก็เย็นมากแล้ว ก็ชวนพรรคพวกมาตั้งวงดื่มสุรากันตรงนอกชาน แต่ก็ไม่ได้ดื่มอะไรมากมาย เป็นการดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนรับประทานอาหารเย็นคนละแก้วสองแก้วก็เลิกกัน ขณะที่นั่งดื่มสุราอยู่ สมชายก็เดินขึ้นมาพร้อมจานใบใหญ่หนึ่งใบ ในจานมีปลาดุกย่างตัวโตๆเนื้อเหลืองอ๋อย สามสี่ ตัว คุณปัญญาก็จำได้ติดตาว่า เย็นวันนั้นน่ะกินข้าวกับปลาดุกย่างจิ้มน้ำปลาอย่างอร็ดอร่อย เมื่อนึกขึ้นมาถึงตอนนี้ ท่านก็เฉลียวใจ แล้วก็ถามไถ่สมชายว่า ปลาดุกที่เอาไปให้กินเมื่อปีที่แล้ว เป็นปลาจากสระนี้หรือ ใช่ครับ วันนั้นผมไปช่วยกับพวกนักโทษ ได้ปลาใส่โอ่งตั้งหลายสิบตัว เห็นปลาดุกตัวโตๆเนื้อเหลืองดี เลยย่างเอาไปให้ท่านทานครับ พอพูดจบก็มองหน้าคุณปัญญาคล้ายๆกับสงสัยว่าถามถึงทำไม โอ๊ยตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็คงเป็นปลาดุกตัวที่ฉันเอามาปล่อยไว้เมื่อตอนย้ายมาอยู่ที่จวนผู้ว่านี้ใหม่ๆนะสิ ปล่อยเขาแล้วยังเอาเขามากินอีก ทีเนี้ยยิ่งบาปหนักกรรมหนักเข้าไปอีก จะทำยังไงดีล่ะ ก็บอกกับสมชายด้วยความกังวลใจ ผมก็ไม่รู้นี่ครับ เห็นว่าเนื้อเหลืองๆตัวโตๆก็คิดว่าท่านคงชอบ ผมเองก็ไม่ทราบว่าท่านเอามาปล่อยไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กินเข้าไปแล้วก็ถือว่าแล้วกันเถอะครับ เมื่อเราไม่เจตนาก็คงไม่เป็นบาปมากหรอกครับ ไม่บาปกับผีอะไรเล่าหลวงพ่อจรัญท่านบอกว่าแบบนี้ยิ่งบาปหนักมาก ต้องรับเคราะห์กรรมไปอีกนานเลย หลวงพ่อจรัญท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาจนได้ฌานสูง ขณะพูดคุยกับญาติโยม ถ้าท่านกำหนดจิตเห็นหนอ โดยที่ท่านไม่หลับตา ท่านก็จะสามารถทราบว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่านไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ทำอะไร คิดอะไร เป็นอย่างไร ทำดี ทำชั่ว มีวิบากกรรมอะไรบ้างในทันที ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อท่านจึงแนะนำหนทางแก้ไขกับคุณปัญญาอย่างถูกวิธี ท่านมีเมตตาแก่ลูกศิษย์ลูกหาและคนทั่วไปจริงๆ เรื่องของวิบากกรรมหรือหนี้กรรมมีจริงแน่นอน บุคคลใดที่เคยกระทำกรรมใดไว้ จะดีหรือชั่วก็ตาม ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอก ชาตินี้ก็ต้องได้รับผลแน่นอน